Beautiful, I think that life is beautiful. You wanna see your friends, but you're stuck inside a hospital. Doctor walks in and he tells you that it's terminal. Somewhere in your
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบสจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาเที่ยวที่ระพีคาเฟ่ค่ะ อยู่ที่อำเภอเกาะคานะคะ ใกล้ๆกับวัดพระธาตุลำปางหลวงเลยค่ะ
และนี่นะคะเป็นบรรยากาศภายในร้านของร้านระพีคาเฟ่ค่ะ บรรยากาศก็จะร่มรื่นนะคะ ภายในร้านนะคะไปในร้านจะมีต้นไม้เยอะมากค่ะ แล้วก็มีปลาให้เราชมเลยนะคะ ส่วนในห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่มีรูเยอะที่สุดเลยนะคะ ในห้องก็จะแบบว่าอากาศปลอดโปร่งค่ะ นี่นะคะปลาที่ทางร้านเลี้ยงไว้ค่ะ มีน้ำตกด้วยนะคะ น้ำตกก็จะแบบว่าเลี้ยงปลาด้านล่างค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะร่มรื่นค่ะ สามารถนั่งทานกาแฟถ่ายรูปได้ค่ะ ในวันที่เบสไปนะคะ ก็จะไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะคะ คนก็จะไม่ค่อยมีนะคะ ต่อไปนะคะเบสก็จะไปทานข้าวค่ะ และนี่นะคะคือรูปที่เบสได้ทำการถ่ายที่ร้านระพีคาเฟ่ค่ะ เป็นรูปบางส่วนที่เบสได้นำมาลงนะคะ พอดีว่าเบสทำการรีทัชสียังไม่เสร็จค่ะ
หลังจากที่เบสเที่ยวที่ระพีเสร็จนะคะ เบสก็หิวข้าวหน่อยๆนะคะ ทุกคน เบสก็มากินข้าวที่แถวบ้านร้านแถวบ้านเบสนะคะ ชื่อว่าลาบมุมโค้งณดอนตันค่ะ นี่นะคะเป็นรายการอาหารค่ะ ที่เบสสั่งนะคะ ก็จะเป็นลาบหมูกับต้มขมค่ะ เครื่องดื่มก็มีนะคะ มีทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เป็นพวกน้ำสีน้ำเปล่านะคะ ทุกคน และเดี๋ยวเราไปดูอาหารกันนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะ อาหารของเราก็มาถึงแล้วค่ะ สิ่งที่เบสสั่งนะคะ นี่ค่ะ ต้มขมค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ ลาบหมูค่ะ ผักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ นี่เลยนะคะ ต้มขมของเรานะคะ ก็จะแบบว่ามีเครื่องในนะคะ แล้วก็เรามาชิมรสชาติกันนะคะ รสชาติขมกำลังพอดีค่ะ ไม่เผ็ดจนเกินไปนะคะ ส่วนลาบนะคะ เนื้อมีความสดค่ะ สะอาดนะคะ รสชาติไม่เผ็ดจนเกินไปค่ะ กลมกล่อมอร่อยค่ะ และเบสก็ขอตัว ไปรับประทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเบสจะกินหมดกันไหมนะคะ
บรรยากาศในร้านนะคะก็ร่มรื่นค่ะ มีเพลงให้เราฟังตลอดเวลาที่เรารับประทานอาหารเลยนะคะ เบสก็จะมีความสุขในการกินค่ะ พัดลมก็มีอยู่ด้านบนนะคะทุกคน ทางร้านจัดเตรียมไว้ให้หมดแล้วค่ะ เพื่อความสะดวกสบายของลูกค้านะคะ ทางร้านจึงเตรียมไว้เพื่อต้อนรับลูกค้าเลยค่ะ และนี่นะคะจะเป็นบรรยากาศภายในร้านค่ะ ทางร้านนะคะมีบริการสั่งทาง GrabFood ค่ะ แล้วก็ราคาอาหารก็ไม่แพงเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะเบสก็ได้ทำการกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติคือ ผ่านค่ะ อร่อยนะคะ สดสะอาดนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะเบสขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใน EP หน้านะคะ ว่าเบสจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามช่องเบส Channel นะคะ และช่อง SARIT YEAH ของพวกเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Beautiful, I think that life is beautiful. You wanna see your friends, but you're stuck inside a hospital. Doctor walks in and he tells you terminal. Tumor.
สุดท้ายนี้นะคะเบสก็ขอฝาก ระพีนะคะ เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะคะ ที่เป็นคาเฟ่ที่สวยอีกที่หนึ่งเลยนะคะ แล้วก็เราจะมาพบกันใน EP หน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ